การเปลี่ยนแปลงองค์การมันก็ สำคัญพอๆกับ การบริหารความขัดแย้งนะครับ เพราะว่า ถ้าองค์กรไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยมันก็จะ ไม่เกิดการพัฒนานะครับ เช่นเดียวกันกับที่ว่าเหมือนกับการบริหารความขัดแย้งก็คือ ผู้บริหารในความคิดผมก็คือจะต้องบริหาร ความขัดแย้งให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีความขัดแย้งมันก็จะไม่มีการตื่นตัวในการบริหารงานในการขับเคลื่อนองค์กรเหมือนกัน นะครับ เช่นเดียวกันถ้า องค์กรไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็จะไม่มีการพัฒนาไปในทางที่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะโลกในปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างไวนะครับ กระแสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของกระแสโลกาภิวัตน์ อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้โลกมันหมุนไวขึ้น การเปลี่ยนแปลงมันไวขึ้น เพราะฉะนั้นผู้บริหารก็ต้องบริหารในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับบริบทขององค์กรนะครับว่า เราจะก้าวยังไงให้ทันไม่ตกยุคในขณะเดียวกันก็ไม่ให้บุคลากร เกิด กระแสหรือเกิดความรู้สึกในการที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปนะครับ ก็ต้องบริหารให้เกิดความเหมาะสม
ค่ะ คำถามถัดไปค่ะ ขอเรียนถามท่านผอว่า ท่านผอคิดว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงองค์กรของเรา แล้วก็หากมีการต่อต้านของคณะครูที่เกิดการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงค่ะ ท่านจะมีวิธีการบริหารอย่างไรค่ะ
เรื่องของการบริหารผมว่าส่วนใหญ่ครูปัจจุบันก็เป็นครูที่ก้าวทัน กับความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า สิ่งที่มีผลกระทบกับโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมในปัจจุบันน่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนมากกว่า นะครับ ที่ <coughs> โลกของ โซเชียล เรื่องของกระแสสังคมอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ เด็กเขามี วุฒิภาวะอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้เสพสื่อหรือว่า กระแสต่างๆเนี่ยค่อนข้างไว พอไวแล้วเนี่ยวุฒิภาวะก็ดีหรือว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยยังยังไม่พร้อมหรือไม่เพียงพอ กับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะครับทำให้ ปัญหาค่อนข้างเยอะในเด็กยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องของเพื่อนเรื่องของครอบครัว มันมีอิทธิพลค่อนข้างสูงกับเด็กในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าถามว่าการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนเนี่ย โดยความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายการทำงานของส่วนกลางมากกว่าที่จะเข้ามาผูกพันกับโรงเรียนเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ตามนโยบายของผู้บริหารที่พอมีการสับเปลี่ยนก็ก็จะเปลี่ยนนโยบายนะครับ แล้วก็เอาสิ่งต่างๆเนี่ยพยายามที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับโรงเรียนให้ ให้ตอบสนองกับนโยบายให้มากที่สุด มันก็ทำให้ กลายเป็นภาระของครู แม้กระทั่งนโยบายปัจจุบัน บอกว่าจะลดภาระของครู แต่ถ้าถามครูปัจจุบันก็คือการเพิ่มภาระให้กับครูอยู่ดีนะครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ ท่านผอมีอะไรจะฝากถึงนักศึกษาที่กำลังเรียนการบริหารการศึกษาที่จะก้าวไปเป็นผู้บริหารในอนาคตบ้างไหมคะ
เอาถึงเรื่องของของหัวข้อดีกว่า ถ้าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อยาก อยากฝากไว้นะครับว่า คนที่จะจะเข้ามาเป็นผู้บริหารนะครับ ท่านต้องตระหนักว่า เมื่อเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยท่านต้องอยู่กับการบริหารคนนะครับ เรื่องงานเนี่ยท่านศึกษาตำราท่านศึกษาทฤษฎี ท่านมีประสบการณ์ในการปฏิบัติมาพอสมควรแล้ว แต่สิ่งที่ท่านจะต้องไปบริหารกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของคน นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างตัวผมเองเนี่ยผมผม มี แนวคิดอยู่ว่า เราไม่สามารถทำอะไรให้ ถูกใจคนทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ คนทุกคน มีทั้งที่ชอบกับไม่ชอบเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ดีที่สุดก็คือทำอะไรที่มันจะเกิดขึ้นประโยชน์ขึ้นกับนักเรียนนะครับ เกิดประโยชน์ขึ้นกับโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของเรานะครับ ก็ พอเราเข้ามาเป็นผู้บริหารท่านก็ จะใช้คำว่า ใช้จิตวิทยาค่อนข้างสูงในการบริหารคนนะครับ มีอะไรก็ คิดว่าท่านทำในสิ่งที่ที่ถูกต้องนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปกังวลว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะครับ ก็ขอให้มีความเชื่อมั่น ยึดมั่นในในสิ่งที่ เราเชื่อว่าไม่ได้ผิดนะครับ ทำในสิ่งที่ถูก มันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับท่านเองนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ กระแสต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้น มันค่อนข้างไวนะครับ เดี๋ยวนี้พอพอมันลงโซเชียลเนี่ยมันจะมีผลกระทบ กลับมาที่โรงเรียนค่อนข้างเร็ว เวลามี คดีหรือมี อะไรที่มันกระทบกระทั่งโดยเฉพาะกับวิชาชีพครูเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันกระแสมันค่อนข้างไว เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องปรับตัวแล้วก็ ทันต่อสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ